ครับความเดิมตอนที่แล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะ ผมพักที่นี่เป็นเวลา1คืนนะครับ นี่คือบรรยากาศตอนเช้า ที่นี่สวยงามและเลื่องชื่อมากนะครับ ในการมาชมทะเลหมอก ในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ก็ไม่ผิดหวังครับ บรรยากาศดีมากๆ อากาศเย็นสบาย อุณหภูมิประมาณ 15 องศาครับ ผู้คนก็มาท่องเที่ยวครับ นักท่องเที่ยวมาพักค้างแรมกางเต็นท์ นอนในรถก็เยอะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องกลัวนะท่องเที่ยว ตามอุทยานต่างๆครับ ที่นี่ถือว่าดีนะครับ เขาค่อนข้างเข้มงวดเรื่องพวก เสียงดัง แล้วก็ห้องน้ำอะไรก็สะอาดสะอ้านนะ มีน้ำให้ใช้ตลอด หลังจากนั้นผมก็เดินทางต่อนะครับ จุดหมายปลายทางอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูเวียงครับ เคยคิดจะมาพักค้างแรมนานแล้วแต่ยังไม่เคยมาเลย เส้นทางก็กลับทางเดิมนะครับ เพราะว่า ย้อนกลับไปทาง เส้น หล่มสักขอนแก่นนะครับ อุทยานแห่งชาติภูเวียงมันจะอยู่ที่ระหว่างทางนะ ตรงแยกอำเภอหนองเรือเข้าไปอำเภอภูเวียงครับ ตรงนั้นนะครับที่เป็นรูปไดโนเสาร์ แล้วก็มี ขายไก่ย่างภูเวียงเยอะๆครับ ตรงนั้น นี่ก็ใช้เวลาเดินทาง ประมาณ 4-5 ชั่วโมงครับ รถเรามันไม่ได้เร็วครับ ก็ขับไปเรื่อยๆ มาถึง ทางแยกเข้าอุทยาน ตอนนี้ ทางขึ้นอุทยานแล้วนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอทุกช่วงในการเดินทาง ก็ถ่ายเป็นช่วงๆ ที่นี่ก็ร่มรื่นครับ แต่ที่ ต้องทำใจคือไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ค่ายไหนที่ใช้ได้เลยนะครับ ระบบไฟข้างบนก็จะเป็นเครื่องปั่นไฟ แล้วก็พวกระบบพลังงานแสงอาทิตย์แค่นั้นครับ แต่ห้องน้ำก็สะดวกสบายแยกชายหญิงครับ ชัดเจนนะ ก็ สะอาดสะอ้านนะพื้นที่ ก็น่ามาแคมป์ครับสำหรับชาวแคมป์ เราก็มาเก็บบรรยากาศ เก็บความทรงจำที่ดีที่นี่ครับ ยังไม่เคยมาเลยนะ ภูเขาก็ไม่ค่อย ทางก็ไม่ชันเท่าไหร่นะครับ มาได้สบายๆครับสำหรับลุงแก่ๆเก่าๆของเรา ก็ชมบรรยากาศกันไปเลยครับ แล้วเราก็เดินทางมาถึงครับ ที่นี่อุทยานแห่งชาติภูเวียงครับ ลานกางเต็นท์ตาดฟ้านะ บรรยากาศก็ สวยงามครับประมาณนี้ครับ ในหน้าหนาวนะ อากาศก็กำลังดีครับ มีผู้คนมาพักค้างแรมก็ไม่เหงาครับเหมือนเดิมครับ ในช่วง เทศกาลแบบนี้ก็ ผมถามร้านค้าตรงทางขึ้นเขาก็บอกว่า มีคนมาพักค้างแรมเยอะครับ เป็นอุทยานแห่งชาติที่ ไม่เคยมาเลยนะครับ คิดว่า ไม่น่าจะมีอุทยานใกล้บ้านขนาดนี้นะครับ แล้วก็เซตแคมป์ครับ เรียบร้อย ใช้เวลาไม่นานครับ สะดวก ลูกชายชอบมากๆครับ ใช้รถตู้ ลุงของเราท่องเที่ยวแบบนี้ ก็ยามค่ำคืนก็ แบบนี้เลยครับบรรยากาศ เย็นสบายอากาศดีครับ อีกอย่างหนึ่งเราบริเวณที่จอดมันอยู่ข้างน้ำครับ มันก็ แมลงก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศดีสามารถนั่งเล่นได้ แต่ถ้า ให้ดีก็ต้องมียากันยุงหน่อย จุดช่วยนิดนึงครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆครับ ที่ ลานกางเต็นท์ตาดฟ้า อุทยานแห่งชาติภูเวียงครับ จริงตอนเช้าๆเขามีกิจกรรมเดินขึ้นไปชมพระอาทิตย์ขึ้นนะ ที่ผาชมตะวันนะ แต่เรามันก็ สายขี้เกียจครับ แค่ได้มานอนพักค้างแรมเอาบรรยากาศก็เพียงพอแล้วครับ บรรยากาศตอนเช้าๆก็ ประมาณนี้ครับ ไม่มีหมอกนะครับ แต่ก็ อากาศเย็นสบาย ที่นี่มีบ้านพักให้นักท่องเที่ยวที่ผมเห็นประมาณ 3-4 หลังนะกำลังสร้างเพิ่ม อีกเยอะแยะเลย คือข้างบนมันไม่มีไฟฟ้า และก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับ ความสะดวกสบายมันก็ยังมาไม่ถึง แต่ว่านักท่องเที่ยวก็ เยอะพอสมควรครับในช่วงเทศกาล ก็เป็น ที่เที่ยวที่ บรรยากาศดีครับ อยู่ใกล้บ้านผมด้วย ก็ติดตามการท่องเที่ยวของเราครับ bannacamper ครับ ที่ผ่านมากับทริป 4 วัน 3 คืนครับ 3 อุทยานก็ เก็บความทรงจำที่ดีครับ ไว้ แล้วเราค่อยมาท่องเที่ยวกันใหม่ครับ มีโอกาส ก็คงจะได้พาลูกท่องเที่ยวนะครับ แล้วเก็บภาพบรรยากาศ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง bannacamper ด้วยครับ แล้วเราพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ